งานยี่นี้มาสิบสี่ปีแล้วคิดหอดบานเลยเลยบางเทือกับคิดหอดบานก็นั่งหายนั่งร้องหายคนเดียวอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริตเงินเดือนสามพันหาแปดปีที่แล้วตอนนี้ทำดีขยัน ก็ได้สามพันหาอุ้ยแม่โทรมาพี่อะ ไปเสมียนเงินเดือนมื่นหาจ้าแม่โอ๊ยทำงานสบายแต่งตัวสวยอ๋อผู้ชายบอกแม่ผู้ชายกับมะามาักหลายเลขตัวไหนแม่ หมอกาบอกคุแต่หนูกาบอกไอแต่ทำอะไรอยากให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นคู่อีกอย่างคือหนูอยากเป็นเมียพออ่อมมุตตาขึมุตามตาเจอมุดดิ่งตายทีเลย